สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับก้าวน้อยๆ Family นะครับ วันนี้ก้าวจะมากินที่ร้านอาหารตามสั่งนะครับผม อันนี้ก้าวสั่งเป็นข้าวผัดพริกแกงทะเลนะครับผมมีไข่ดาวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นมื้อเที่ยงของก้าวน้อยๆเองนะครับผม ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับก้าวน้อยๆด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับก้าวน้อยๆนะครับผม ครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งครับบนดอยนะครับผมคือเป็นราคาหลักสิบนะครับ แต่ว่าวิวนี่คือหลักพันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าวิวดีมากครับผม ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ รสชาติค่อนข้างอร่อยเลยครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้จ่ายเองนะครับ <laughs> แต่รสชาติใช้ได้ครับ รสชาติดี บรรยากาศก็ดีครับ บรรยากาศดีมาก แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วด้วยนะครับ อากาศบน <coughs> ทางภาคเหนือเนี่ย อากาศก็จะเย็นนะครับ อากาศก็จะเย็นหน่อย แต่ว่าต่อให้มีแดดนะครับ อากาศมันก็ยังร่มรื่นยังเย็นนะครับผม อากาศดีครับที่นี่ มีน้ำซุปให้ด้วยครับ
ว่าไงคะคุณพ่อ คือว่า อ้น
อันนี้เป็นโอ้โหกุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP อันนี้ก็จะเป็น part ที่3เป็น EP ที่3ของก้าวน้อยๆแล้วนะครับผม ยังไงก็ก้าวน้อยๆนะครับ ก็ ขอประทานอภัยนะครับ ถ้าพูดถึงภาพหรือเสียงมันไม่ดีนะครับ เพราะว่าก้าวน้อยๆเพิ่งหัดทำช่องนะครับ เพิ่งหัดทำ YouTube นะครับผม ยังไงก็จะหาคอนเทนต์หรือว่าจะหาร้านอาหารที่วิวดีๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ มาให้ชมได้เรื่อยๆนะครับ
รู้สึกมันเล็กอะค่ะ แต่ว่าอันนี้มันดูหวือหวาไปนิดนึงแล้วก็ อาจจะดูเหมือนแฟชั่นทั่วๆไปอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นบีรบกวนให้ทำแบบได้ไหมคะบีอยากให้ผู้ใหญ่เขาลองเลือกดูนะคะ
ถึงเครื่องดีครับถึงเครื่องเผ็ดกำลังดีนะครับผม แต่รสชาติดีมากครับรสชาติอร่อย
ดูเหมือนจะตรงกับคุณวีทุกอย่าง ไม่เหมือนตอนมากับคุณอ้นเลย งั้นผมขอตัวกลับไปแก้เลยแล้วกันนะครับ ได้ครับ แล้วเราค่อยนัดกันใหม่
อันนี้ก้าวน้อยๆก็กำลังเพิ่งเสร็จงานครับกำลังเพิ่งเลิกกำลังเพิ่งเสร็จงานนะครับแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะครับก็ ไหนๆก็เลยแวะมากินข้าวก่อนนะครับเพราะว่าตอนเย็นก้าวน้อยๆก็จะไม่กินแล้ว <laughs>
ที่คุณได้ยินป่ะ ที่พี่เขาพูดว่า เราสองคน ใจตรงกันแล้วนะ
ดูไข่ดาวครับน้ำเยิ้มเลยครับ
ก็แล้วไง แล้วมันช่วยในการประกอบการตัดสินใจของคุณได้ไหม ที่ผมเคยถามคุณไป
อืมนี่คุณ อยากจะลองคบกับฉันจริงๆเหรอ แล้วคุณคิดแล้วเหรอว่าคุณรู้จักฉันดีพอ
เฉียดปากนิดนึงครับ
ไอ้เรื่องแบบนี้นะ มันเรียนรู้กันได้
เนี่ยปลาหมึกตัวโตๆเลยครับผม
ถ้าคุณรู้ว่าฉันชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรสัก10 อย่างเนี่ยนะ แล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้อีกทีนึง
โอเค
จานละ40ครับแต่ว่าจำนวนที่ให้นี่คือไม่น้อยเลยนะครับ
รู้แล้วหนึ่งอย่าง
ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกนะครับ
ศิลปินคนโปรดของคุณก็คือโยจิยามาโมโตะที่เราสองคนเนี่ยเคยไปดู exhibition ด้วยกันครั้งหนึ่ง ได้1 คะแนน
อือฮึ แต่มันเหลืออีกตั้ง 9 ข้อเลยนะ
ก็อีกไม่กี่วันครับก้าวน้อยๆก็จะออกไปต่างจังหวัดครับผมไปจังหวัดอุบลนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามี vlog อะไรหรือว่ามี EP ใหม่ๆก้าวจะถ่ายมาให้ดูนะครับผม ว่าไปทำอะไรที่อุบลว่าไป อยู่กินยังไงอะไรเงี้ยครับ
ส่วนนี้
เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของก้าวน้อยๆด้วยครับที่เปิดประสบการณ์ใหม่ครับเปิดประสบการณ์ใหม่ในการได้ ไปเที่ยวคนเดียวนะครับไปเที่ยวคนเดียว
เพราะฉะนั้นผมได้อีก1 คะแนนเป็น2 คะแนน
ฉันอาจจะแค่สั่งมา ลองชิมถ่ายรูปแล้วก็ไม่ ไม่ชอบอะไรก็ได้
ผมไม่สนนะ ผมรู้แค่ว่าคุณเคยสั่งแสดงว่าคุณชอบ
มาครับกินข้าวมาครับมากินข้าวมาครับทุกคน น้ำซุปหอมครับน้ำซุปหอม
อ่ะ วันนี้คุณรีบไปไหนหรือเปล่าอ่ะพอดีฉันมี ของอยากซื้อนิดหนึ่ง
ไม่รีบ
ไม่คิดหน่อยเหรอ
ผมว่าง ไปกันนะ
ครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับก้าวน้อยๆด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับก้าวน้อยๆเนาะ เพราะว่าก้าวน้อยๆก็เพิ่งมาทำ YouTube ใหม่ๆครับเพิ่งมาทำใหม่ๆเลย EP นี้ก็เป็น EP ที่3นะครับที่ก้าวน้อยๆได้ออกมาทำนะครับ
บริษัทดอกบัวคู่หนึ่งในผู้นำตลาดยาสีฟันสมุนไพรในประเทศไทยนาน 30 ปี ได้ค้นคว้าและวิจัยถึงสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆ พร้อมได้นำเทคโนโลยีทันสมัยจากบริษัทญี่ปุ่นและเยอรมนีมาผสานพลังจนเป็นนวัตกรรมจากธรรมชาติ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคชาวไทยและต่างประเทศทั่วโลกดอกบัวคู่หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมจากธรรมชาติ
น้ำซุปหวานหอมครับ
วันนี้แอร์เอเชียขอแบ่งพื้นที่โฆษณาให้กับคนในแหล่งท่องเที่ยวมาโฆษณาสินค้าของตัวเองได้ฟรี เพราะใครๆก็อยากให้คุณออกไปเที่ยว ด้วยโปรโมชั่นเที่ยวช่วยไทย ที่จะลดค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อให้คุณได้ไปเพิ่มกำลังใจ ไปอุดหนุน ไปช่วยพวกเขา
ถ่ายกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Max Plus Active มุมไหนดูดีสุดคะ Max Plus Active มุมนี้ หรือมุมนี้ Max Plus Active ก็เพราะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ทำไมคุณเลือกตัวนี้
เขาไม่ให้บอก Max Plus Active โดนใจค่ะ ฝุ่นควันและ PM 2.5 ถ้าไม่ห่วงพิษล่ะ ดูดิ โดฟสูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อแชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture ผสานพลังดีท็อกซ์สิ่งสกปรกและความมันบำรุงให้ผมนุ่มไม่มันดีท็อกซ์ช่วยคุมมันผมนุ่มข้ามวัน
นี่ครับ มีหลอดก็ดีนะครับผมขี้เกียจตักครับ แซวเล่นนะครับแซวเล่น ใครมันจะไปดูดน้ำซุปจากหลอดเนาะ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก้าวน้อยๆหน่อยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับก้าวน้อยๆนะครับได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ ครับบ๊ายบายครับ